สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mitsubishi Galant SigMa ทะเบียนกไก่ททง1408 ชัยภูมินะครับ คันนี้เป็น Galant รหัส A121 นะครับ เป็นตัวไฟเหลี่ยม 4 ดวงนะครับ รถจัดทรงลงล้อทำหล่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพจอดไว้ไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะมีโทรมไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมรถยังอยู่ในสภาพที่ดูดีขับได้ดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลิ้นหน้านะครับ ซุ้มล้อนะครับ ล้อผ่าลึกๆเลยนะครับ ซุ้มล้อหลังนะครับ หางหลังนะครับ ไปชมดูด้านในกันนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมเบาะแต่งนะครับ เบาะหลังเคยถอดออกไม่ได้ใช้นะครับ มีให้นะครับ ไปประกอบต่อเองนะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ 5 เกียร์พวงมาลัย power ด้วยครับคันนี้ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาด 2 ปีกว่านะครับ สามารถต่อได้เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ไปลองขับขี่กันดูครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกดีนะครับ รถขับส่งได้ทั่วไทยนะครับคันนี้ เข็มต่างๆ ตอนนี้ขึ้นครบบ้างไม่ครบบ้างไปเช็คเอานะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Mitsubishi Galant SigMa คันนี้สวัสดีครับ